ทุกวันนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนายกพันศักดิ์แก้วสุขใจอยู่แล้วครับนี่ ป๋าหวีป๋า
นี่ บุญมาถอดมงคลเองเลยนะ
บริกรรมคาถาด้วยตัวเองครับนี่ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแปะ นายกพันศักดิ์แก้วสุขใจนายกนักพัฒนามือหนึ่งของเทศบาลตำบลบ้านแปะครับนี่
น้ำเงินก็ นายหัว พ่อของโฟกัส พ่อของน้องมะนาว นักมวยดังในอดีตครับ Thaharnaek Chumpaitour จากขอนแก่นนั่นแหละครับ มาปักหลักปักฐานอยู่เชียงใหม่ แล้วก็ทำมวยทำขึ้นซะด้วย นี่ครับกำลังบริกรรมคาถากันอยู่400,000ไปไหน ฝ่ายไหนได้ รถพระป่า คันเบลเลอร์ผู้โดยสารเต็ม ทั้งสองเที่ยวครับ นักมวยยังไม่ทันต่อยกองเชียร์มาก่อนแล้ว สูงนิดหน่อยนะครับสำหรับมะนาว ไอดอลนั้นเตี้ย นะครับ เอาละครับเกมเริ่มแล้ว ดูตามสายตาของท่าน ดูไปให้คะแนนไป ผู้บรรยายของเราไม่เกี่ยว ทุกอย่างอยู่ที่กรรมการ ไอดอลนั้นเตี้ยกว่าแต่ว่ามีส่วนหนา มะนาวสูง แต่อาจจะบางกว่า เอาละครับ ออกอาวุธกันตั้งแต่ยกที่หนึ่ง กรรมการนี่กรรมการจาก มวยดีวิถีไทยครับ ขอบคุณสจ.วิชิตอองละอ เจ้าของโปรโมชั่น จัดทุกวันเสาร์ เตะขวา แม่น มะนาว เพราะได้เปรียบส่วนยาวกว่า นี่ กองเชียร์เยอะ เซียนมวย จับตาดู คู่นี้ มีอะไรดีครับ ไผ่ดอนมุมแดง มะนาวน้ำเงิน ต่างฝ่ายต่างโยก เตะพืช ดีที่ว่า น้องมะนาวลงโทษไม่โดนเต็มๆ เอาละครับ ยกที่หนึ่งผ่านไป